แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ฉบับเต็ม 900 คำเป็นภาษาไทยทั้งหมดเกี่ยวกับรถถัง Leopard 2A7 พร้อม missile รุ่นปี 2026 ของประเทศไทยพร้อม hook 30 วินาทีแบบเร็ว ไม่มีการใส่ชื่อช่องออโต้คาการาชตามคำขอและเนื้อหาครอบคลุมทั้งสเปค ราคา จำนวน และผลกระทบต่อภูมิภาคพร้อมสำหรับการนำไปพากย์เสียงหรือใช้ในวิดีโอ เสียงดนตรีเท่เท่เร้าใจ คุณรู้หรือยัง ปี 2026 ประเทศไทยกำลังจะได้รถถังสุดโหด Leopard 2A7 จากเยอรมนี แต่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาเพราะมันมาพร้อม missile ใช่ครับรถถังติดตั้งระบบยิง missile แบบยิงได้ไกล 5 กิโลเมตร ราคาคันละกว่า 500 ล้านบาท เจาะเกราะได้ทุกสนามรบแม้แต่รถถังศัตรูที่ซ่อนอยู่หลังภูเขายังไม่รอด อยากรู้รายละเอียดเต็มๆทั้งสเปคจริงราคาและซื้อกี่คัน ห้ามพลาดวินาทีถัดไปนี้เด็ดขาด ดนตรีเบาลงเข้าสู่เนื้อหา ขีดขีดขีด เนื้อหาหลัก-0ต่อ 30 เป็นต้นไป พูดปกติ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในดีลกองทัพที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในรอบหลายปี กับการจัดซื้อ Leopard 2A7 รุ่นล่าสุดจากเยอรมนีพร้อมการติดตั้ง missile รุ่นพิเศษ ที่ทำให้รถถังกลายเป็นอาวุธรบไฮบริดแบบใหม่ ก่อนอื่นมารู้จักกับ Leopard 2A7 กันก่อนรถถังรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถถังหลักที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก พัฒนาโดยคราอุสมัฟเฟเวกมันจากเยอรมนีใช้ในหลายประเทศชั้นนำในยุโรปจุดเด่นของมันคือเกราะขั้นสูงระบบควบคุมการยิงทันสมัยและความสามารถในการรบในพื้นที่เมือง และในดีลปี 2026 ของประเทศไทยรถถัง Leopard 2A7 จะถูกติดตั้งระบบ missile นำวิถีระยะไกลแบบ Spike LR2 หรือระบบใกล้เคียงที่สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง 5.5 กิโลเมตรทั้งในแนวราบหรือหลังสิ่งกีดขวาง นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือรถถังพลแม่นปืนติดล้อ แล้วไทยซื้อกี่คัน ราคากี่บาท จากข้อมูลของสื่อด้านความมั่นคงและเอกสารงบประมาณกลาโหม รายงานว่าในปี 2026 ประเทศไทยมีแผนจะจัดซื้อ Leopard 2A7 จำนวน 54 คัน โดยในจำนวนนั้น 12 คันแรกจะติดตั้ง missile เต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมไฟและการล็อกเป้าหมาย ราคาต่อคันของ Leopard 2A7 แบบมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 400 ล้านบาทไทยแต่เมื่อรวมการติดตั้ง missile ระบบควบคุมขั้นสูงและค่าอะไหล่ฝึกอบรมทั้งหมดราคาจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 15-16 ล้านดอลลาร์ต่อคันหรือราว 550 ล้านบาทสำหรับรุ่นเต็มระบบ รวมมูลค่าทั้งดีลจะอยู่ที่ประมาณ 750 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 27,000 ล้านบาทไทยโดยมีทั้งตัวรถถัง missile ชุดซ่อมบำรุง และศูนย์ฝึกในประเทศครบถ้วน แล้วอะไรทำให้ Leopard 2A7 รุ่นนี้แตกต่าง มันไม่ได้มีแค่ปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร ที่แม่นยำระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แต่การติด missile ยังทำให้มันสามารถยิงเป้าหมายไกลๆได้แบบ เห็นก่อนยิงก่อนชนะก่อน แม้ศัตรูจะอยู่หลังกำแพงหรือภูเขาก็ตาม สไป LR2 ที่ติดตั้งมานั้นเป็นมิสไซล์นำวิถีอินฟราเรดแบบยิงแล้วลืม พร้อมระบบบล็อกเป้าอัตโนมัติแถมยังสามารถเจาะเกราะรถถังระดับสูงได้อีกด้วย นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มี รถถังพร้อมระบบยิงมิสไซล์ติดตั้งถาวร ซึ่งเท่ากับว่าเราได้เข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามภาคพื้นดินแล้วอย่างแท้จริง ผลกระทบล่ะ แน่นอนว่ามี ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มจับตามองทั้งมาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียเพราะนี่คือการเปลี่ยนดุลอำนาจทางบกในภูมิภาคแบบเงียบๆแต่ทรงพลัง แม้ไม่ได้ยิงสักนัดแต่การมี Leopard 2A7 พร้อมมิสไซล์ประจำการไว้ก็เป็นการ ยับยั้งที่ได้ผลแบบไม่ต้องอธิบาย กองทัพบกไทยวางแผนจะประจำการรถถังชุดนี้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้ชายแดน และเตรียมฝึกยุทธวิธีใหม่ๆ เช่นการรบร่วมกับโดรน การรบในเมือง และการยิงมิสไซล์ต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ อีกหนึ่งไฮไลท์คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศในระยะยาว และเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แน่นอนว่ามีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์จากสังคม บางคนมองว่าใช้งบประมาณมากเกินไป แต่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงและอธิปไตยของชาติในระยะยาว สรุปง่ายๆว่า Leopard 2A7 พร้อมมิสไซล์ไม่ใช่แค่ รถถัง แต่มันคือยุทธภัณฑ์ไฮบริดที่รวมความแข็งแกร่งแบบเกราะหนัก ความแม่นยำแบบพลซุ่มยิง และความคล่องตัวของรถลุยสนามไว้ในคันเดียว ปี 2026 จะเป็นปีที่กองทัพไทยยกระดับขีดความสามารถอย่างแท้จริง ลองจินตนาการดูว่า Leopard 2A7 คันสีเขียวเข้มวิ่งบนพื้นดินด้วยเสียงคำรามหนักๆ พร้อมมิสไซล์ลำแสงอินฟราเรดล็อกเป้าได้จากระยะ 5 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์นี่คือของจริงที่กำลังมาถึงประเทศไทย ขีดขีดขีด หากคุณต้องการแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพิ่มซับไตเติล หรือให้ช่วยตัดต่อสคริปต์ให้เป็นสไตล์ TikTok หรือ Short บอกได้เลยครับ